สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย จะพามาชมการทำงาน รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมาเสนอท่านผู้ชมบ้าง ตามมาชมนะครับ ตามมาครับ สวัสดีครับเช้าช่องรถไฟไทย วันนี้วันอาทิตย์นะครับสบายสบาย มีฝนเล็กน้อยนะครับ เราอยู่กันที่ RB 152 เสา151นะครับเสา72 ต้น RB 151แถวแม่กาหลวง ครับ ก็บันทึก การทำงานให้ท่านผู้ชมได้ชมสักคลิปหนึ่งตอนเช้าๆวันอาทิตย์ นี้สบายๆนะครับ อากาศ สบาย ไม่ร้อน เบอร์29นะครับเรา มาปรับ แบบหัวเสา ป๋าก็จะรีบไปมีงาน8ที่นะครับป๋า ใช้เวลานะครับปรับเสาใช้เวลา ก็ได้บันทึกคลิปนะครับ ออกสู่สายตาท่านผู้ชมนะครับให้ได้ชมกันการทำงาน รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ทุกวันนะครับอัปเดตทุกวัน เบอร์29นะครับ ครับมีงานต่อนะครับ ก็ได้บันทึกภาพทุกช็อต ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ชม B151 นะครับ เช็ค back เช็ค four เสร็จ เสา72 ต้นนะครับ B151 ปั๊มปูนนะครับเท เสา สเต็ป 2 72 ต้น เราอยู่ เบอร์29เสร็จแล้วนะครับ เก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สักคลิปหนึ่งนะครับวันนี้วันอาทิตย์สบายสบาย ครับคานก็วาง ไล่มาถึงเบอร์36 1 2 3 4 5เบอร์29 ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงกว่านะครับก็ ตัดไปคลิป สัก10 นาทีให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วเราจะไป เก็บพื้นที่เทไปแล้วนะครับ RB 152 แถวแม่กาท่ากวาง ไปก่อนนะครับ ไปเจอไปชมกันคลิปต่อไป โชคดีมีใช้นะครับตามมาชมคลิปต่อไปนะครับ ต่อกัน152นะครับ ไล่เก็บ พื้น47 48 49 50หรือ50ครับกำลังขึ้นไป จะพาไปชมด้านบน เมื่อกี้อยู่เบอร์473 383 5 36 37 38ที่อยู่เบอร์35นะครับ นี่มาเบอร์47ถึง50มา ดึงเมตร ไปก่อน พรุ่งนี้เราจะมาเก็บนะครับ คลิปนี้ก็ เอาไปเชื่อมต่อ วันพรุ่งนี้เลยครับ เราจะขึ้นไปด้านบนกัน ครับ วันนี้ก็มาไล่ เอา ของออกก่อน นะครับ ไล่เอาของออก ดึงตลับเมตรเก็บทุก5 เมตรนะครับ ท่านผู้ชม พื้นที่เทแล้วเนี่ยเราเก็บ ทุก5 เมตร ครับ ก็เริ่มสเต็ปต่อไปคือเก็บพื้น ก่อนจะ ลงหินครับ ตามมาชมกันนะครับ เราอยู่ RB 152นะครับ มาจาก 151 มา 152 เพีย47ถึง50 ก็ยังมีเก็บกันไปเรื่อยๆแหละครับที่พื้นเสร็จแล้วนะครับ ที่พื้นเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ตามมาชมนะครับ สวัสดีครับ นี่รถไฟไทย วันอาทิตย์นะครับสบายสบาย พา มาเก็บ พื้นที่เทไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านบน มีสัก90เมตรนะครับ ด้านบน ครับก็จะได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ครับ หลังจากเทพื้นเสร็จเราต้องขึ้นไปเก็บ เราอยู่ที่ RB 152นะครับ แถวแม่กาทกวะแม่กาไล่ เสร็จประมาณสัก 1 2 3 4 เพีย4เสา4ต้นประมาณนี้ครับ เทพื้นแล้วนะครับเทพื้นแล้ว ก็เป็นการ เก็บภาพ หลังจากเทพื้นเสร็จ ด้านบนนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับ ประมาณสัก4ต้น4เพีย4เสาเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ต้องมาเก็บพื้น อะไรจอยเช็ค พื้นเสร็จหมดแล้ว RB 152ช่วง เบอร์35 5 36 37 38เราเก็บ หมดนะครับ92ต้นเนี่ยเราต้องเก็บไล่เก็บไป เก็บพื้นที่เทก่อนจะลงหินนะครับ RB 152นะครับเสา92ต้นเราก็เดินกัน มันเลยทีนี้ นะครับก็เสร็จทีละช่วงแล้วก็ไปไล่เก็บทีละช่วงละช่วง ตามมาชมนะครับ ด้านบน ท่านผู้ชมครับ เป็นการ เสนอคลิป การสร้างทางรถไฟ แต่ละขั้นแต่ละตอน ก่อนจะรถไฟวิ่งได้ ตามมาชมนะครับ ตามมา